สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบสามในรายการหนีบาปขอย้ำกับท่านพุทธบริษัทไว้ก่อนเรื่องราก็จะจบมันนานนักการหนีบาปจริงๆให้ยึดสังโย์สามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสังโชน์ข้อที่หนึ่งได้จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย แล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้้มีพระาคาจ้าที่ทรงแนะนำกับคณะองเปสการีว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหาหมุนีทรงแนะนำ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ไม่ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อนี้นีนรกกันะข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมคำสอ,สอนของพระองค์ พื่อความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ทุกคนทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท์ทุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอนตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินวนวร ในเรื่องทังอานิสงส์แห่งการรักงาสิงข้อที่หนึ่งตามที่พระานบอกว่าปานาติป,า,า,ปาตาเวระวณีสิกขาบดังสมาธิยามิก็แลปลว,ว่าเขาไปจ้าขอสมาทานคืองดเวน้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตชีวิตขอให้แถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย แล้วไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่าเมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องขขงสินห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบก็หมดเวลาซึก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกับบรรดาา่านพุทธบริษัทส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้า ในชาติปัจจุบันแล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่มีสินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง,ส,งสินข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นเดารฆ่าสัตว์ด้วยธรมารสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์สินทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอถ้าสินข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกัน ธรรมะที่แทรกอยู่ในสิ่งข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่งก็ได้แก่เมตตาความรักกุณาความสงสารโทษโงสินห้าวามาแล้วทีนี้ว่ามาถึงคนคนที่บุคคลรักษาสิ่งข้อที่หนึ่งได้ในชาติปัจจุบันมีผลเป็นยังไงเป็นยังไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิบสอง ตอนที่สิบสามนี้ขอพูดถึงคนทนี้พึงได้หรือผลนี้พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตเขบรรดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกุณาการณุณาความสงสารแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์จิตใจเขาบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมาก เขียนว่าคนมี hopefully hopefully ่มีความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณาความสงสารก็ดีท่านทั้งหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่การยิ้มการยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดีและคนเราทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อตาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สำหรับอตาตมาเองเห็นใครเขายิ้มเรกาก็เราก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามควรที่จะรักได้ แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านท่างหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอาตมาไม่ทราบแตาตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่ครบแน่พอถ,ถือขืนครบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ่มไปด้วยเห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกันหน้าเสือในครัวบ้าง หน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนน่นก็ภาชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุม่มยังไม่แก่และยังไม่บวชคนประเภทนี้ไม่ครบเลยแต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้าง ก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าก็าเธอ,เธอไม่ทําให้เราชื่นใจตอนนั้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าดวงตาแก่กิเลสมากก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกทอดจากคาันมารดากิเลสเท่าหกทันหรือบางอย่างอาจจะมากกว่าหกทันก็ได้ การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็ไม่ความรู้สึกเดิมเห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสนสัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอระหันต์ท่านคงจะชอบใจคนยิ้ม แต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้มแต่เห็นคนิีมไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่น่าอาจจะสะลดใจมากกว่าคนจะสงสารนุ่โอนหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพืาอว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อยคนที่มีความจำเป็นจริง,รงๆเขาจึงจะคบ เขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้ามายิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อกองต้องการความช่วยเหลือก็วงความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยากหาคนชอบใจยาก มาพูดคุณอานิสงหน้ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์คำว่าสัตว์นี้หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตาย ให้กำลังใจเขา้องอย่าสดชื่นเจอนาดเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษาใจเปลี่ยมชุ่มชื่นไ,ได้วยเมตตาและกรุณาทั้งสองรายการท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <c oughs> เอาเป็นชาติเดียวนะ <c oughs> เอากันชาติปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากำลังใจเขาตั้งอย่างต่ําก็ต้องเป็นโทษดาบนสวรรค์ยก่ามาวจรสวรรค์ถ้ากำลังใจความเมตตาปราณีของท่านเข้มข้นก็ต้องไปเกิดเป็นพรหมรวมความความว่าท่านตายเมื่อไหร่ท่านมีความสุขกว,นนว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่ เอาอะไรสุกจริงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์การปวดอุจาระปัสสาวะการปวดอุจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์การกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็เปกนกยของความทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ปิยโตชาญเตโสโกปิยโตชายเตไปอย่างพยังความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนอันตร,รายมีที่นั่นกําลังใจนําไปหาอันตร,รายได้ความทุกข์ไม่เกิดประโยชน์ความความการการพัดพลาดเจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข <c oughs> ์ การถูกทรมานร่างกายจะโรคไข้ไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตายอาการประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดก็ต้าตายรวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอย่อย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอ ยอมรับนักถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริย์ทรงศินให้บริสุทธิ์อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ดังนั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตายอย่างเร็วที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหม การเกิดเป็นเทวดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีร่างกายของเทวดาและพรมไม่มีการแก่เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากับพรมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มี ความป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับผมก็ไม่มีรวมความว่ามีสุขจริงๆทั้ทนที่ท่านเรียกว่าสุขติไปสู่แดงของความสุขอันนี้ก็ไป็นสงฆ์เมตตากาารุณาทีงสมได้การในสิ่งข้อที่หนึ่งเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดาแล้วผม ในเมื่อบุรหมดบุญบุสนาบรารมีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ก็ต้องมาชนปังอยู่ที่นนมนุษย์มนุษยโลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่แต่ว่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในอบายภูมิพอ,อมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกันเอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกุณาความสงสารเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการทำกายทำร้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่งผลของเมตตาความรัก ท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาโสดทรงาสวยมากขอทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยโส,ส,สดทรงดีดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วยท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ชายก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติ อารมณ์คิดประทุสร้ายของคนอื่นใดหายากเจะตอบว่าอารมณ์นี้คิดประทุสร้ายคนอื่นไม่มีนั่นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคาม,มีถ้าเป็นพระอนาคาม,มีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาแล้วผมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลยในคนนี่ม,มีเมตตาความรักกุณามีเมตตาความรักกุณาความสงสาร ในชาติก่อนที่มาเกิดเป็นมนุษย์จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่านทรงผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก,ก่สวยผิวสวยคำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่านก็จะขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลือง บางเกตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีเลือดเมื่อยรอยก็จะเกิดในแดนนั้นรวมความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยของแดนนั้นสวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไปแล้วก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่านเพราะสบุญบาร,รมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมาและในการต่อไปถ้าว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างตรมานบ้างเล็กๆน้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม,ไม่มีโรคมีภัยเลย จะไม่มีการป่วยไข้ไมส่สบ,บายเลยในการเกิดมาเพราะการป่วยไข้ไมส่สบ,บายที่บรรดาเทพพุทธบริษัทมาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์การไม่เคารพในสิ่งข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้มันเกิดการป่วยไข้ไมส่สบ,บายดังนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยมาพบอตมาก็ขอร้อง ว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบายบางท่านไม่ใช่ขอร้องและท่านนั่งหลายก็ไม่มาฟ้องท่านนั้งหลายมาซ้อมอาตมาก็ให้และขอโทษในะคําว่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุบไม่ใช่อย่างนั้นจะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้ แต่ความจริงถ้าไม่ซ้อมไม่ต่อว่าตาตมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลยมีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไมส่สบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนานานนอยที่สุดเมื่อท่านมาถึงถ้าเกิดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทำไมฉันป่วยมากนะัก เป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย <c oughs> กระทิ้งก็ทอดพระปาก็ทอดสงฆทานก็ทำบาทก็ใส่สลายก็สร้างโบวถก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทำหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สบายเลยรอบพระก็ให้ท่านจวกพระคำว่าพระคำเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัท พระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจ้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธอย่านึกว่าอาตมาเป็น,รน,นพระอรหันต์หระอนาคามีนะที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมาดา แล้วโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะาาที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลานี้ปีนี้คศน,ออนี่คือ2,528ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้แม้ต้องเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษภายม2,528 จนทั้งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้ารอยยี่แปดยังไม่สามารถจะลงแสดงพระธรรมเทศนาทิศลาได้เลยปีนี้มันป่วยจริงๆป่าย,ยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพระอรหันตนะ์จะผิดเรยกว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชินวันไหนไม่ป่วยไม่มีแต่งแต่อายุยี่สิบแปดเป็นต้นมาป่วยเป็นปกติจะพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วย ฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจงไม่อยากไม่นึกตำหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่านสงสารเพราะอะไรเพราะว่าโทษปานาติบาตในชาติก่อนท่านฆ่าสัตว์แล้วทรมานสัตว์ไม่มากที่ฆ่าคงไม่มากนะแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายและถูกทรมานน้ามากโทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอาตมา ีเวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลกเรามาโชว์ความชั่วกันอาตมานี่ย่ายก่อนของชั่วมากไอการป่วยไข้ไป็สบายที่ก็ทบกระทั่งมากกระมวงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมากแล้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นาน ที่ได้ขั้นของการทรม,มานและทำร้ายนะท่าน,นว่าการถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอากันตายเลยท่านบอกว่าบุคคลที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาชินกรรมที่ท่านพูดเป็นคําบังเพยตมามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้นท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย แสงพระอาทิตย์หรือแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามันดาของท่านท่านไม่มีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้พ่ออะไรเขาแทงในท้องเวทันเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่งวันดีไม่ละแต่วันพระเวนท่านประเภทนี้เพราะคลอดจากคันมันดาก็ตาย อาจจะคลอดปุ๊บตายปั๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คันเบบนี้จำไว้ดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยค่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพอหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตาย น้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอเป็นวัยกลางคนก็ตายน้อยกว่านั้นเหลือหน่อยหน่อยเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนักอายุถึงอายุขายจึงตายเรื่อย,อยเรื่อยอายุขายจึงตายมีว่ากระทั่งได้ความตายบรรดาเนพุทธบริษัท้าหลายมีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทําไมจึงตายมาถามกันเยอะ น่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญยังไม่มีการทรมานมากก่อนตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปานาธิบาตติดตามมาโปรดทราบไปด้วยความจริงคนฤาัีที่ตายไม่น่าจะร้องไห้เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายข็มันเองในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทําไม ไม่ควรจะถือประเพณีการร้องไห้คุณอาเป็นครูเอาเป็นครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นนาดเด็กกว่าเราเขายัางตายแต่เ่เราเป็นผู้ใหญ่กว่าทําไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูไปเลยนึ่ว่าถึงโทษนั่ว่าถึงคนมล่อไหรคนของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิต ไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอะเรียกว่าเลยอายุไขเวลานี้อายุไขเจ็ดสิบห้าปีท่านหลายเ่านี้อาจจะร้อยปีเศษอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายหากว่าเปการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะไม่เต็มอายุไขเป็นต้น เรื่องความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนมียอยู่ยืนนานแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเปลี่ยนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทําร้ายร่างกายสัตว์ึ้งขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวก่าโองสมเด็จพระจอมไตรท่านที่ต้องการหนีนรกการหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้ รูปรักความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสองฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปถ้าเราลืมือาการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทันหากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าข้อถ้ารักษาได้ห้าข้อสนแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้น ทอ่ถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกระแพงชั้นเดียวถ้ากระแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญเป็นสุดกําแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกันนี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงสินได้ข้อเดียวก็ทรงให้มัน่นคงทำกำลังลกํำลังใจให้คงเครื่องคั่นตะเข้าขั่งข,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 ของฌาน <c oughs> ทำว่าฌานไปยังไงฌานนั่งปริการเพ่งท่านแปลแบบนี้ปแปลตามศัพท์ไม่หนักใจแ้าหนักอัญญานิดว่ามนั่งเพ่งก็จะไหวหรือหูตาแสบไปหมดมีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่าน้ำตาไหลไปเลยตาแสบเพงนว่าถึงกําลังใจเมตตากุณน,นายความรักทํามน่งฌานเปยังไงให้จิตทรงอารมณ์ ให้เข้าใจว่าชายคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนสัตษ์ที่มีความผิดไม่คิดอยากจะปพุทธสลายไขย่แต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เปลีนน่ยนาคามมีแต่ที่ไหนก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทําร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิง ยังไงยังไงกำแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติเอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากันก้นกำแพงถึงห้าชั้นนี้กั้นกันรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึงเมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเวลาก็ไปยี่สิบเก้านาทีเสเศษ ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมโลกเกตที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในงวดหน้าต่อไฟฟังกันใหม่ถ้ายังมีความประสงค์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผลได้จงไปด้วยจาตุระพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขาพระละและปฏิพานหากทุกขันเพื่ประสงค์สิ่งใด ก็ขอยอันสมองครามปรารถนาจนทุกประการสวัสดี